ผมไม่รู้ว่าผมจะ เป็นพ่อคนได้ไหม
คุณเป็นไรไหมอะ ฉันขอโทษนะ โอเคไหมเนี่ย เพราะเป็นอย่างนี้ไงยายหนูถึงไม่อยากมีลูกอะดูดิวันวันวุ่นวายเสียงดัง
ยายถึงอยู่คนเดียวไง
ขอโทษนะคะที่ทำให้คุณต้องเจ็บตัวแล้วก็เสียการเสียงานนะคะ
ไม่เป็นไรเลยครับ ใครล่ะครับคุณวิสุทธ์
พ่อคุณน้ำแข็ง
พ่ออะ ทำให้หนูกลัวการมีครอบครัว กลัวการมีลูกและหนูก็กลัวด้วยว่าจะเจอผู้ชายเร็วๆที่จะทิ้งหนูไปวันไหนก็ไม่รู้อะ
งั้นผมพูดตรงๆเลยนะครับ
ผมเองก็เป็นคนตรงๆเหมือนกันคบกันมานานหรือยัง
รวย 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 อยากรวยเสียงหวยเสียงเบอร์
กำลังใจที่ฉันนั้นชื่นใจ
ผมไม่มีแฟนหรอกครับกลับไปผมก็นอนเหงาอยู่คนเดียว คุณเองก็ไม่มีแฟนใช่ไหมครับ
ถ้ามีฉันจะเรียกคุณมาทำไมเล่า
ไม่เคยจะคิดว่าสดใส ไม่เลยไม่เคยสนใจเหมือนตอนนี้ เพราะรักของฉัน ต้องมีเธอ
เรา ลองเป็นแฟนกันดูไหมครับ
นี่มุกจีบสาวคุณเหรอ
เฮ้ยมึงอยากมีลูกปะ ลูกอ่ะ เนี่ย เบบีอ่ะ น่ารักอ่ะ